พี่พี่ ผมได้ Leverage หนึ่งต่อ สองพัน ของโบรกเกอร์ ซี เอฟ ดี ที่มีใบอนุญาต ASIC กับ FCA อ่ะมัน work ไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
หนึ่งต่อสองพันเลยเหรอ
ใช่
<laughs> จริงๆใบอนุญาตนะฮะของ ASIC กับ FCA เนี่ย leverage ที่เขาให้สูงสุดคือหนึ่งต่อสามสิบ
อ่ะเหรอ
<laughs> นะในเฉพาะเฉพาะคู่สกุลเงินนะหลักเท่านั้นเองนะครับส่วนคู่สกุลเงินรองหรือทองคำเนี่ยเขาจะให้ leverage หนึ่งต่อยี่สิบ นะฮะแล้วก็ตราสารอื่นก็หนึ่งต่อสิบ
อืม
หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสองแล้วลดหลั่นกันมาตามเงื่อนไขของเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ให้บริการรายใดก็แล้วแต่บอกว่าฉันมาจาก ASIC แล้วได้ leverage หนึ่งต่อพัน หนึ่งต่อสองพัน อันเนี้ยไม่ใช่ leverage จากใบอนุญาตของ ASIC แต่เป็นของที่อื่น นะครับอย่างเช่นเวนูอาตูอะไรพวกเนี้ยนะเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นละต้องต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ถูกต้องก่อนนะครับเรื่องของ
อืม
leverage กับใบอนุญาตเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะ leverage สูงๆเนี่ยนะครับกับใบอนุญาตโดยเฉพาะกับ ASIC FCA นะฮะมันไม่ใช่มันสูงสุดคือหนึ่งต่อสามสิบนะฮะ นั่นแหละ เข้าใจนะ
อ๋อแปลว่าไม่ใช่เลย
เซลล์เนี่ยชอบพูดมั่วด้วยต้องระวังนะครับผมมีใบอนุญาตหนึ่งในอะไรอย่างเงี้ยไอ้ leverage ที่ได้มาจากใบอนุญาตตัวอื่น
โอ้ โอเคครับ